จ้าทุกคนเฮาก็มาหอดห้องแล้วจ้ะเนาะ ได้ของฝากมาเยอะแยะเลยจ้าทุกคน สิมีหยังบ่เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะว่าได้หยังได้ของฝากได้หยังแหน่โอ้ยกล่องก็บ่ค่อยดีดอกจ้ะทุกคนเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้งอยู่ ก็สิได้ปลาหมึกนะจ๊ะเนาะของฝาก ปลาหมึก ครึ่งโลจ้ะทุกคน อ่ากระสุบกระสูบใช่จ้ะ แล้วก็อันนี้ก็ครึ่งโลนะจ๊ะ นี่ของฝากก็จะปลาหมึกจ้ะ ครึ่งโลครึ่งโลสามร้อยห้าสิบโลละเจ็ดร้อยจ้ะ ไปเวอาคิลามาจากสะพานปลา แล้วก็ ขาโลจ้าทุกคนจ้ะ เอาไปฝากเด็กๆก่อนสิกลับบ้านเอาไปฝากเด็กน้อยอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ อาหารไทยๆจ้ะจะเขาจะกินเป็นหรือบ่นะ โลหนึ่งจ้ะสามร้อยบาท เพิ่นเฮ็ดแบบแน่นๆเบิ่งคือหน่อยจิ้มมักหลายเลยทุกคน หลายๆก็สิได้ของฝากประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ก็บ่ได้ว่าน้อยทุกคนเมิดตั้งพันกว่าบาททุกคนยังบ่ทันเมิดจ้ะ คนได้เบิ่งว่าพอดไป ไหว้เชียงเม้งแล้วก็กลับมาเนาะว่าสิได้หยังมาฝากแม่ มาฝากไว้ฝากเจ้าของจ้ะ ไปย่างตลาดน้องมนเนาะไปไหว้เชียงเม้งค้ากลับขาดบ่ได้ต้องต้องไปย่างตลาดน้องมนจ้ะทุกคน ว่าไปได้หยังในตลาดน้องมนตี พ่อนก็สิได้ปลาหมึกมาจ้ะทุกคนบางอย่างนี่ บางอย่างนี่บอกว่าเมิดบอกแต่ปลาหมึกบ่แล้วก็ปลาหมึกนี่ก็ได้มาลืมบอกตัวนี้ทุกคน นี่ ไขหูแน่ ขนมเขาเอ่ยยังขนมมัดจากเออประมาณนี้นะมัดจาก มัดจากมัดจากเออภาษาไทยมันก็สิสิสิอันนี้อยู่เนาะแต่ว่าภาษาลาว ขนมขนมมัดจากมัดจากมัดจาก เออไผหูเนี่ยก็คอมเมนต์มาในเด้อทุกคนเอ้ย เออก็สิประมาณนี้เนาะพ่อนก็เอิ้นบ่เป็นพูดแต่ว่ามันแซ่บหอมมันข้างในจะเป็นแบบ มีมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อนแต่ทุกคนเขาจะเอาไปย่างนะไปย่างอันนี้มันก็จะมีสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสิบขายสามมัดร้อยจ้ะ เออได้นี่มานำลืมให้ทุกคนเบิ่งหมดจ้ะ อืมแล้วก็ได้นี่จ้ะทุกคน ผลไม้เข้าไปไหว้เชียงเมงเขาก็จะได้ผลไม้มาได้ได้มักแอปเปิลได้มักส้มหรือมักเกียงจ้ะ ภาษาบ้านพ่อน่ะสิเอิ้นมักเกียงนะเนาะภาษาภาษากรุงเทพเพิ่นเอิ้นส้มเนาะเออมันก็บ่คือกัน แล้วก็ ภาษาบ้านเฮาเขาสิเอิ้นมักอิหยังมักพร้างเนาะทุกคนเนาะแม่นว่า มักพร้างก็สิแม่นละมั้งเนาะเออภาษาไทยก็สิเอิ้นมะปรางคิดว่าจะเป็นมะปรางแต่บางคนก็ว่ามะยมชีส บ่ฮู้สิเป็นอันใด พรเคยสงสัยนะไปถามเฒ่าแก่ว่า ไปถามเฒ่าแก่ว่าเออมันเป็นหยังวะ ลูกมันก็คือมะปรางเป็นหยังคือมาเอิ้นว่ายมชีดมะยมชีดมะยมชีดมันเป็นจังไดเฮาก็ว่าเฮาคิดว่ายมมันเปรี้ยวหมดล่ะบางยมที่เฮากินกันนี่นะมันก็สิเปรี้ยวทุกคน เออว่าเอามาน้ำลายสออีกละ <laughs> อยากกินของส้มเลยทุกคน เจว่ามันบ่คือกันน่ะเจว่าเพราะว่ามักยม มักยมมันสิเปรี้ยวมะยมชีสมันจะเปรี้ยวแต่ถ้ามะปรางมันจะหวานเพิ่นว่าจังซี่เนาะ เอาเหรอจะขอรอจริงนะ มันไม่ต่างกันเหรอเฮาก็นะ เพิ่นก็เลยว่ามันต่างกันนะพรเอาเออมันต่างกันยังไงเหรอเราก็ถามมันต่างกันยังไงลูกมันก็เหมือนกันนะเจ มันไม่เหมือนรสชาติมันไม่เหมือนเพิ่นว่าสิเธอลองชิมสิถ้ามันเปรี้ยวมันคือมะปรางเออถ้ามันเปรี้ยวมันคือมะยมชีสแต่ถ้ามันหวานคือมะปรางอันนั้นแหละคือมะปราง แต่นี่ทุกคนพรกินมาแล้ว มันหวานพรก็เลยคิดว่ามะยมเออพรก็เลยคิดว่ามะปรางที่มันแยกแยะบ่ออกมะยมมะปราง แม้กระทั่งซื้อยังยังสลับถูกไหม อืมแซ่บทุกคนหวานไปหาซื้อกินรสหวาน ถ้าเป็น มะปรางนะสิไปซื้อมะยมนะมะยมมันหวานมันมันสมมันบ่หวานทุกคน เออแล้วก็มะเกียงเพิ่นก็ลูกใหญ่ใหญ่ เป็นกำปั้นเลยลูกใหญ่ขนาดเกียงเพิ่นอืมเพิ่นก็สิมีไข่เนาะเพิ่นไปไหว้เชียงนี้เพิ่นให้ไข่มาไข่เพิ่นย้อมสีข้างในบ่ต้องย้านว่ามันสิเป็นสีแดงทุกคนข้างในเป็นสีขาวเพียงแต่เพิ่นย้อมสีเปลือกมันสิเป็นสีแดงซื่อๆอืมบ่อันตรายกินได้จ้ะ เออแล้วก็ ทีนี้เนี่ย พ่อบ่ได้บอกหมดตรงยายเนาะ ก็สิมีขนมนี่จ้ะ ขนมเพิ่นหวายจะแม่นขนมอีหยังเลยเนาะ กินเป็นอยู่บ่เนาะบัดนี้กู น่าสิกินเป็นอยู่เพิ่นบายเป็นสิริมงคล อืม หมักม่วง หมักม่วงนี่ก็ลูกใหญ่ เทิงขาวเทิงยาวเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถึงใจแต่นอ อันนี้ละมันละของแท้บ่แม่นแล้วของแท้จ้ะหมักม่วงแท้ มาจากสวนเจพุ่นนะ โอเคอันนี้คือสิให้ทุกคนเบิ่งหมดแล้วเนาะอันนี้พรก็ได้ให้ทุกคนเบิ่งไปแล้วเนาะ เบิ่งไปแล้วตาเลย ส่วนปลาหมึกทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะโลละสามร้อยห้าสิบ แล้วก็สิตัวนี้นำจ้ะเออประมาณนี้อันนี้คือครบแล้วเนาะ คือสิบ่หลงบ่ลืมเลยล่ะโอ้ยเผาแล้วเผาเลยทุกคน บ่ได้ว่าเอาให้ทุกคนบ่ได้ว่าเอาให้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอาให้ตัวพอดเองเนี่ยเผาแล้วเผาเลยหลงๆลืมๆโอ้สติสตังค์บ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วทุกคน อืม มื้ออื่นเป็นวันหยุดพรก็สินอนเบิดมื้อนอนตีลังกาเบิดมื้อจ้ะทุกคน เมื่อย เดินทางไกลออกไปตั้งแต่ตีห้ากลับมาก็เกือบหกโมงทุกคน ฮ้อนบ่ไหวไปหาอาบน้ำก่อน ไปหาอาบน้ำแล้วก็สิพักเออสิกินกินกินแล้วก็สิพักผ่อนนอน แล้วตอนกินอาจสิบ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆได้เบิ่งได้เห็นไปนำกันเนาะจะได้ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนื่องจากที่พรบ่ค่อยสะดวกนะอันนี้มันเป็นของฝากพรอาจสิบ่ได้กินนั่นนะ ไปฝากเขาอยู่บ้านนอกเพราะว่าพรสิกลับบ้านช่วงเมษา ถามว่ากลับไปเล่นสงกรานต์บ่บ่บ่ได้กลับไปเล่นสงกรานต์เลยจ้ะทุกคน กลับไปเวียกไปงานนี่แหละ งานหยังงานแต่งอะทุกคนบ่ได้แต่งเอง <laughs> งานแต่งน้องจ้ะ อันนี้ก็ของฝากเพิ่นถามว่ากินเองบ่กะบ่อีกจ้ะของฝาก ส่วนถุงนี้บ่กินเองอยู่บ่กะบ่จ้ะของฝาก กินเองก็คือสิอันนี้แหละเพราะมันเก็บบ่ได้มัน <laughs> มันเก็บบ่ได้มันเลยต้องกินนั่นของแห้งเฮาเก็บได้เฮาก็เก็บไปฝาก เออญาติญาติพี่น้องทางบ้านเนาะที่เพิ่นอยู่บ้านหั้นนะมันเก็บไปได้ของแห้งเฮาก็เอาไปฝากเพิ่นในนามเฮากลับที่พอได้มีของติดไม้ติดมือไปฝากเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะได้ดีมุงดีใจนะผู้เฒ่าบ้านเฮาญาติพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิได้ดีใจถามว่าอยากฝากหลายบ่ก็อยากฝากหลายแต่ถามกระเป๋าตังค์แล้วมันบ่ตอบทุกคนก็เลยต้องได้ประมาณนี้ได้เท่านี้จ้ะ ได้น้อยดีกว่าบ่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องภูมิใจกับสิ่งที่เราได้มาและเราก็หาเงินมาด้วยความสุจริตได้น้อยเราก็ฝากน้อยเราบ่ต้องไปคิดมากบ่ต้องไปซีเรียสที่เว้านี่คือให้กำลังใจเจ้าของจ้ะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อได้ลงคลิปต่อๆไปจ้า สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีสบายดีเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย